ว่ากระตุ้นครสแล้วจะทำให้ตัวเรา รู้เห็น ก็ไม่ใช่คำว่ารู้เลย รู้สึก รู้สึกถึงความรู้สึกตัวเรา มันก็จะเห็นเขาโดยปริยายเนี่ย ทีนี้เวลาไปเห็นเขาอ่ะ เท่ากับเห็นเรา เวลามันเห็นเราก็คือโอ้เนี่ยเหรอ ที่มันรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเราได้เห็นไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไวมากที่ ไม่เห็นต้องเข้าใจเลย ไม่เห็นต้อง คิดเลย ไม่ผ่านความคิดไม่ผ่านความเข้าใจไม่ผ่านความรู้เลย นึกออกไหม นั่นแหละยินดีด้วย แต่ก็อย่าลำพอง <laughs> ให้มันเป็นงูกินหางไว้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันบดี เข้าใจได้แหละว่า ไอ้ พอเราตั้งคำถามเนาะเราตั้ง สมมติฐานนะ เขาก็ คนอ่านเขาจะมองเรา ไปเชื่อมโยงตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็จะประหลาดใจอ้าวเฮ้ย เราเองก็ไม่ได้เรียนรู้ศึกษาเรื่องที่ คนเล่าเขา บรรยายเลย ว่าง่ายของคนเล่าเขามีชื่อมั่งมีวิธีการมี รูปแบบ เหมือนกับ อะไรเดียมียศถาบรรดาศักดิ์ <laughs> มีขั้นตอนอะไรเงี้ยนั่นแหละ นอกจากนั้นก็ยังมีค่าใช้จ่าย ใช่ไหม แล้วก็ บรรยายเต็มที่เลย ทีนี้ไอตัว เราที่ไปถามใช่ไหม หรือตั้งข้อความรู้สึกของเราเอง กลับกลายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเข้าได้กับของเขาวะอะไรเงี้ยครับนั่นแหละ พอบอกแล้วว่าครสนะมันเข้าได้กับ ทุกอย่างแหละ มากกว่า 99.99% แต่ของทุกอย่างหลายๆอย่างค่อนข้างจะทะเลาะกัน ยังตีกันอยู่ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> บริคี เรื่องอะไรวะต่อไปนี้เนี่ยว่าจะคล้องคอนึกเวลามัน pop up มา <coughs> pop up นิวตินองนะนิวตินอง นิวตินงอ่ะนิวตินงอ่ะ pop up มันคือ ตัวเดียวกันทีนี้ตั้งข้อความรู้สึกว่ามันต้องเป็น pop up นะไม่ใช่ไปคิดเอานะ คิดเอามันเป็นกระบวนการ แบบดักดะแบบหยาบๆแต่ pop up เนี่ยมันเหมือนกับ คลายเข้มมาให้แล้วเข้าใจปะนั่นแหละ ทีนี้มันก็จะมีแค่สองอย่างคืออย่าลืมว่า pop up เป็นธรรมชาตินะครับ Pop up เป็นธรรมชาติ ไอตัวคิดอ่ะมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ ไม่งงนะ pop up เป็นธรรมชาติ ตัวคิด เป็นธรรมชาติมนุษย์ ไม่งงนะ งงเปล่าวะ กูชีวิตนี้บดีคี pop up เป็นธรรมชาติ pop up นิวตินองอ่ะ pop up นิวติโน่นิวตินองนิวตินอง pop up คือนิวตินองนั่นแหละ มันอยู่ใน entangle พออยู่ใน entangle มันคืออยู่ระหว่าง ของสองสิ่งก็คือซ้ายกับขวานะครับ เดี๋ยวกู อะไรกับอะไรวะเปลี่ยน กลิ่นเหม็นให้เป็นกลิ่นหอม สมัยก่อนมันไม่ต้องใช้อะแต่สมัยนี้มันต้องใช้เว้ยก็ไม่เข้าใจเนาะ ใครรู้บอกที เขาบอกหยอดช้าๆ25 015อันนี้ว่าอะไร หอมปกติยาวนาน สุดคุ้ม ผลิตภัณฑ์ซักปรับผ้านุ่มโอเคอันนี้ปรับผ้านุ่มอันนี้เอาซัก ตัวซัก อย่าคิดเยอะอย่าคิดนานไอ้หนู อย่าคิดเยอะคิดนานไอ้หนู ก็ อะไรวะ036โอเคนะ อยู่ด้วยกัน เงินทอนเงินทอน ขอบคุณค่ะ ผมเคย เอากล่องเหรียญมาแล้วผมลืม พอลืมเจ้าของเขาก็เก็บไป พอเก็บไปเสร็จตู้ไปเท่านั้นแหละ เราก็นัดวันกันว่ามาคืนจะมาคืนวันนั้นนี่เนาะ ที่ไหนได้ ลาดกัน พอคาดกันเสร็จปุ๊บ ก็ เอาไงดีวะก็เลยบอกว่านั้นก็เอาวางไว้บนตู้กระปุกซ่อนไว้หน่อยนะ <laughs> ก็ไม่ได้ซ่อนเขาก็วางบน ตู้หยอดเหรียญนั่นแหละ เท่านั้นนะครับเป็นเรื่องเลยครับมันเป็นวันวัดสังคมได้เลย <laughs> สังคมก็เลย สงสัยว่าเผื่อมีคนเอามาแจก <laughs> เอามาแจกเลยใช้ซะสรุป ก็เลย สสารในโลกอะไรนะสสารไม่หนีหายไปจากโลก นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็ พอมัน pop up มาแล้วเนี่ย ให้รู้เลยว่า pop up หรือผลิตผลที่ได้มันขึ้นอยู่กับความ clean กัน clear ของ entangle นั่นเอง มันก็ดันออกมา ถามว่าตัวนี้ทำอะไร เอาไปถ้ามันทำผนวกกับภายนอกได้ ก็เอาไปทำให้มันเกิด ตามภาพที่เห็น แต่ถ้ามันไม่ใช่ของภายนอกที่มันสอดคล้องมันเข้ากับภายนอกไม่ได้ ให้เอาไปทำร้อนต่อนั่นแหละคือการ คลายเข้มในลำดับถัดไปนั่นเอง โคตรง่ายเลยทำไมมันทำให้ยากกันไอเราก็แม้ มีส่วนร่วมกับทุกคลิปเลยเอาก็ ตอนนี้ผมเริ่มเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรดีโฟกัสที่โฟกัส สิ่งที่ผมเล่านี่แหละ ถ้า ประเด็นอื่นๆเข้ามาโฟกัสอะก็บอกตรงว่าต้อง น่าจะ คุย ภาษาครสให้ได้ก่อน ถึงจะสื่อสารได้ เคยลองแล้ว เคยลองให้แล้ว ไม่ได้ผล <laughs> เพราะว่า เวลาภาษา อื่นมาแล้วมันก็มัน ไม่ได้รู้จักตัวเองได้ประมาณนี้ครับผม มันเป็นภาษาเขาภาษาจำมา อ่ะ มา <coughs> จับครสเนี่ยพูดถึงครสเนี่ยเอามาจับ ถามว่า หน้าตาครสเป็นยังไงไหนเอามา เล่าให้ฟังหน่อย
ปั๊ม
แล้วเดี๋ยวจะ จัดการ